เมื่อกี้เป็นก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้เป็นส้มตำละ นะฮะ
ว่ามาตำส้มตำแล้ว
โอ้โหส้มตำแม่ค้าสวยที่สุดเลยร้านนี้จะบอกให้ อืม
เอาเลยครับ
หาสวยกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ อืม
ไปครับ
คนดำอยู่นู่นเนี่ย อ่ะ ท่านที่ นะ
เรื่อง
ที่ดูการไลฟ์สดรอบดึกนะครับ อ่าวันนี้เราก็มาเน้นเรื่อง ส้มตำกัน ตำกันสดๆเลยนะฮะ
อ่ารับสมัครมือสับมะละกอครับใครว่างช่วยมาสับมะละกอหน่อยนะครับใครใจดีช่วยมาสับมะละกอหน่อยนะครับ
อ้าวใครว่างสับมะละกอหน่อยครับ
ตอนนี้ไม่มีใครสับมะละกอให้เลย
อ่านี่มาแล้วเนี่ย
มาเร็วใครตำมะละกอได้มา
อ่า
เชิญนะครับอาสาสมัครมาสับมะละกอ
เร็ว
เออ
หน่อยเร็ว เพราะพูดกันไม่ได้ พูดไม่ได้ครับ โอ้มาแล้วมือสับมาแล้ว
ต้อง ต้องสับใช่ไหม
ข้างล่างมีครับแข่งไปเลย
อ๋อ ขนาดคนถ่ายยังยืนกลืนน้ำลายเลยครับ
ตำไทยไม่ปู ไม่กิน
ครับ
เขาบอกชั่วโมงนึงนะเว้ย
อ่ะ
นี่ต้องไปนวดอีกเหรอคะ
ครับตอนนี้กำลังตำส้มตำอยู่ นะฮะ ดูครับคนเข้าคิวเยอะเลย นะครับ เข้าคิวเยอะเลยนะฮะ อ่ะ
ใครแครอทเด้อดันไทยอ่ะ
อันนี้คือ
เอามะละกอไม่ทันนะนะอาสาสมัครนะครับได้บุญเด้อ
บูธส้มตำ
น้ำมะพร้าวรอแป๊บนะ
ครับตอนนี้กำลัง ส้มตำอยู่นะฮะอ่ะ ก็หลายท่านนะฮะ รอส้มตำอยู่ อ้าวบูธนี้ก็ หมูปิ้งหมูปิ้ง หมูปิ้งนะครับ นี่ก็ อ่าตรงนี้ละ ท่านก็เห็นนะฮะเจ้าหน้าที่ทำงาน วันนี้ทำงานฝั่งนู้นนะฮะ ฝั่งนู้นฝั่งนู้น นะครับ แล้วก็ นี่ฝั่งนี้อีก เครื่องจักรทำงานตลอดเวลานะครับ เครื่องจักรทำงานตลอดเวลานะฮะ อ่ะ ครับผมก็ รายงานครับ จาก ตึกถล่มครับสตง จตุจักรครับ ขอลาไปก่อนนะครับ